ถ้าลูกตัวน้อยของคุณแพ้ง่าย ต้องทำยังไงดี
ลูกผิวลอกเนี่ย ผื่นแดงถ่ายยากเนี่ย ท้องเสียก็บ่อย ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็ไม่จบ ทำยังไงดี
Postbiota มาแล้ว ภารกิจแบบนี้ผมคงต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญลำไส้เด็กมาแล้ว ผู้พิทักษ์เกราะเยื่อบุลำไส้ที่จะช่วยเสริมการป้องกันเยื่อบุลำไส้ของลูกน้อยของคุณตั้งแต่ข้างใน พบกับ ซี ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด ในทีม Postbiota สิบสี่
ผม Bifidobacterium bifidum ซี ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด หน้าที่ของผมคือการเสริม mucin และอิมมูโนโกลบูลิน เอ ให้เยื่อบุลำไส้ให้หนาแน่นขึ้น ป้องกันไม่ให้สารก่อแพ้หรือเชื้อโรคร้ายแทรกตัวเข้ามาทำร้ายร่างกาย ผมจึงเหมาะกับเด็กที่ผิวแพ้ง่าย ภูมิเพี้ยน ลำไส้เปราะบาง เพราะผมคือผู้ปกป้องด่านแรกที่จะช่วยลูกของคุณได้
พบกับ ซี ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด ในทีม Postbiota สิบสี่ครบจบในเม็ดเดียว
ครบจบในเม็ดเดียว